Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไม่แน่อาจจะเปิดอยู่แต่เขาไม่พูด เขาเปิดอยู่
The cat is on site.
เป็นแน่ตอนเนี้ย เหยียบกับดักได้ด้วยเหรอ กูเคยเหยียบกับดักไม่เป็นไรด้วยนะเว้ย น่าจะใช่ เออนี่ไงกูตายเลย พังไป3ลำแล้วอะ อีกลำหนึ่งไปเลย เออนั่นแหละ
Move out and grab the cheese.
ง่ายดี แม่งไม่มีสักคน ไม่มีสักเวลเลยอ่ะ เอออย่าพูดเสียงดัง พูดเบาๆดิ เออมันดังมันดัง
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
มา เวล2 แล้ว ไปไหนดี
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ชิดผลแล้วชิดผลแล้ว จิตสัมผัส ไม่เห็นหรอกก็คิดมากว่ะ มาช่วยกันดันชีสแล้วเพื่อน เพื่อนบอกเพื่อน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ที่ขอโอ้ยโดนไฟอีก ล่อแมวไปนะ ไม่ต้องแย่งกัน เอาลงสักรูนึงเหอะลงสักรูนึงเหอะเพื่อนสักอันนึงอะ แม่งเมื่อกี้แม่ง เมื่อกี้เอามากันนะอุ้ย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  นี่ไงนี่ไงล้มไปแล้วแมวล้มไปแล้ว อ่ะกินนี่กินนี่กินนี่ แล้วก็ไปหากินไปดิ
A teammate, the wall crack has appeared.
เออทะลุแล้ว บอกเลย ตัวเขาโกงมากเวลาประตูเปิดอะเวลา เออนั่นแหละ
A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
โอเค ใจเย็นนะ
A teammate has been rescued from a rocket.
เออ เรียบร้อยประตูพังไปเข้ารูแล้ว ชนะ โอ้เกมนี้ใสๆเลยอะ เก่งแค่ต้นเกมแมว